สวัสดีครับมาสู่ สเต็ปวายุของ อี พี หนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนการดูสเต็ปผ่านบ้านผลบอลนะครับ อย่างแรกคือเข้าเว็บบ้านผลบอลครับผม อ่ะ ทีนี้ผมจะให้ดู ราคาต่อรองก่อนเนาะ แล้วก็แต้มของแต่ละตัวนะครับผม เช่นเซลเชลซีกับสเปอร์เนี่ยครับผม ห่างกันอยู่แปดต่อเก้าใช่ไหมครับผม อ่าอันเนี้ยผมแนะนำให้เป็นสกอร์สูงเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับจะเป็นราคา ตัวต่อเลยเนาะ อันดับสามกับอันดับห้าเนี่ย เลอันโซเซดาดนะครับผม เปอร์เซ็นต์สูงมีมากกว่าครับผม ต่อไปก็จะเป็นอันดับสอง กับอันดับห้านะครับผมเอ็ดเบิร์ก ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสกอร์สูงครับผม ก็อย่างแรกอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ต่อไปถ้าใครมีคอมเมนต์หรือ อยากเกริ่นเกี่ยวกับอะไรเนี่ยสามารถทิ้งข้อความไว้ด้านล่างได้นะครับ อ่ะเรามาดูกัน สำหรับผลบอลของวันที่แล้วนะครับผม วันที่ยี่สิบแปดกันยายน อ่ะ คู่แรกนะครับผมลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเห็นไหมครับ สกอร์สูง คือราคา ไล่เลี่ยกันนะครับผม ผมขอให้เป็น อยอดของ หน่วยเดียวก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสอนการดูรายละเอียดอีกทีนะครับผม อันนี้คือการดูคร่าวๆนะครับ ตัวไหนที่คิดว่าน่าจะชัวร์ก็ควรเล่นตัวนั้นนะครับผม อ่ะอินเตอร์ตูกูครับผม กับลาติกนะครับผมก็อยู่สกอร์สูงนะครับ สามต่อเจ็ดนะครับผม อันดับสามกับอันดับเจ็ดนะครับ อันดับหกกับอันดับสิบนะครับผมอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงครับผมอาจจะต่ำหรือสูงก็ได้นะครับผมต้องระวังนิดนึง อันนี้มาเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เช่นแปดกับสิบนี่เหมือนกัน ออไกนะครับผม อยู่ต่ำเนาะ เห็นไหมเพราะว่า ถ้าเป็นสองหน่วยขึ้นไปแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะคลาดเคลื่อนครับผม ส่วนการดูเปอร์เซ็นต์คลาดเคลื่อนนะครับผมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมผมจะมาสอนอีกทีเกี่ยวกับการดู ข้อมูลต่างๆนะครับผม แต่วันนี้เราจะจบกันแค่นี้ก่อน แล้วอย่างไงอย่าลืมติดตามไว้นะครับผม Subscribe ไว้ด้วยผมจะมาสอนอีกทีนึงถึงเข้าเข้าขั้นถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับผม